สวัสดีครับ ในบทนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การ เรียกใช้ข้อมูลจากฐานข้อมูลนะครับ ผ่าน Model นะครับ โดยก่อนอื่นนะครับ เราต้อง รู้ก่อนว่าเนี่ยวิธีการดึงนะมีกี่แบบนะครับ โดยในบทนี้จะยังไม่พูดถึงว่ามีกี่แบบนะครับ แต่ จะ พาสร้าง ฐานข้อมูลขึ้นมา แล้วก็ เพิ่ม table ลงไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะ เราจะได้มีที่มาว่าเราจะดึงมาจากไหนนะครับ ก็ ผมก็ไปที่ phpMyAdmin เลยนะครับ ผมก็สร้างฐานข้อมูลที่ชื่อว่า testdb เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาผมจะสร้าง table ตัวหนึ่งขึ้นมา เป็น book นะครับ กฎของ K ก็คือต้องเติม s นะครับ table ก็ผมขอมีแค่ 3 field แล้วกัน สมมุติก็จะมี key มี name แล้วก็ มี รหัสนะครับ โอเคนะครับ go ผมก็ ให้ id name code แล้วก็ name นะครับ document เป็นวาชา100นะครับ ก็จะได้3 field มา ทีนี้ ก็ เข้าไปที่ NetBeans นะครับ ก็อาจจะรอหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไม่ได้เปิดทิ้งไว้ โอเคนะครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ ไปที่ source file ทีนี้คือผมจะพาสร้าง Model กันก่อนนะครับ ก็ Model ของเราชื่อว่า book นะครับ php book extend app model นะครับ book ทีนี้ สร้างแค่นี้นะครับ Model เรา เพราะเราแค่ต้องการจะดึงข้อมูลมาเฉยๆนะครับ ทีนี้เราก็สร้าง controller ที่ชื่อว่า book underscore controller ไม่ต้อง use นะ เพราะว่ามันจะ พ่วงอัตโนมัตินะครับ มันจะผูกอัตโนมัติ ถ้าชื่อ controller นะครับ ตรงกับ Model มันจะผูกให้อัตโนมัติเลยนะครับ ทีนี้ ก็เสร็จแล้วนะครับ คือ นี่คือวิธีการสร้าง Model ขึ้นมา แล้วก็สร้าง controller เพื่อที่จะเตรียมพร้อมใช้ method ที่เราจะเรียนรู้จากต่อไปนี้นะครับ ก็ในบทนี้ก็จะ ให้เรารู้วิธีการสร้าง Model นะครับ เป็นการย้ำนะครับ เตือนความจำเราแล้วก็วิธีการสร้าง Model อันนี้คือ create ฐานข้อมูลสร้าง Model แล้วก็สร้าง controller เพื่อเตรียมพร้อมใช้กับฟังก์ชันที่จะ มีในบทถัดไปนี้นะครับเขาก็ขอจบบทนี้เพียงเท่านี้ครับ